เป็นไงบ้างคะตอนนี้สถานการณ์เงียบเหงามากค่ะเหงาปีเนี่ยเนาะ เพราะว่าเราอะคือเสียงดังกินด้านในไม่ได้เขาคือโดนด่าไม่กินที่ห้อง งกมากนี่คุณแม่มาแล้วค่ะคุณแม่มาแล้วค่ะพระเอกค่ะแม่ว่าไปลักไข่มาบนห้องอะ คุณแม่ค่ะคุณแม่คุณแม่จำจำไข่ได้กลมๆคุณแม่รู้ว่าไข่มาจากบนห้องอะตายแล้ว
อ่า
โอเคข่าวนี้ก็คือเจอกับพี่ซี่อีกแล้วเนาะคราวนี้กับ อี พี หมูกระทะอีกแล้วก็คือวันนี้เราต้อนรับเพื่อนก้อยค่ะเพราะ อี พี ก่อนพี่กับมีพี่มีมีมีพี่ป๊อปปี้แล้วก็พี่เจมส์เราแบบได้กินหมูกระทะกันเนาะช่วงโควิดแล้วก็ได้พูดถึงอ่าพี่นะพี่ก้อยแถวนี้ก็เลยพี่ก้อยเลยเดินทางจากสมุทรปราการเพื่อมากินหมูกระทะค่ะนี่กับเพื่อนก็
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี คือเป็น
นางงามเนาะดัดจริต
อี พี แรกก็คือมาในช่วงอะไรนะส้มตำเนาะส่วนพี่เจมส์ก็คืออยู่ด้านในนะคะพี่เจมส์เนาะพี่เจมส์ด้านในตัดภาพพอแล้วค่ะมา
ส้มตำคาราลาว
โอเคมาที่เราเนาะตอนนี้คือเรามาดูเมนูของเราหมูกระทะของเรานะคะนี่ค่ะเราจะมีมาดูนะคะนี่ค่ะเราก็จะมีแบบว่าเป็นผักนะคะเป็นเนื้อหมูนี่คือย่างแล้วค่ะไม่ไหวเลยน้ำลายไหลแล้วค่ะนี่นี่เป็นหมูเป็นไส้กรอกเบทาโกน้ำจิ้มมาม่าผักอะไรต่างๆเนาะของเราเราจะมากินกันนี่คือ ก็เหมือนว่าแบบยังไงเหมือนว่าแบบก็เหมือนมาแบบปิกนิกเนาะเบาๆกับแบบแก๊งเพื่อน่กินอะไร
ใช ต้อนรับเพื่อนสาววันย้อนหลังวันเกิดเพื่อนสา
เพื่อนสาว ย้อนหลังเออย้อนหลังวันเกิดนี่ก็คือแบบตอนรับมึงก็คือแบบใส่หมูมึงกลัวแบบมึงกินไม่หมดคนเดียวมึงก็คือใส่คือคืองงมาก
ว ใส่ให้เพื่อนไงคะ
ให้เพื่อนก็คือหน้ากูนี่คือมันหมดแล้วครับตอนนี้มันยิ่งกว่าเนาะแต่ตอนนี้คือเราก็คือแบบรอปิ้งย่างอะทุกคน
น่ากินไหมคะทุกคน
น่ากินมากพี่ก้อยคือห่างหายไปนานอยู่สมุทรปราการเป็นไงบ้างคะตอนนี้สถานการณ์
โอ้โหเงียบเหงามากค่ะ
เหงากลีเนี่ยเนาะ อี พี นี้ก็เหมือนว่าพวกเราคือแบบมามาปิกนิกกันเนาะนั่งคุยกับเพื่อนๆช่วง
เมามอยภาษาคนสวย
มอมอยช่วงโควิด คนสวยนี่ถึงมีสองสั้นแล้วก็สวยเนาะก็คืออาจจะแบบมีคิวรอกินอยู่ตอนนี้ค่ะด้านในก็คือเยอะมากนะคะไม่เชื่อทุกคนตัดภาพนิดนึงค่ะด้านในนะคะด้านในก็คือจะมีอยู่แบบสองสามท่านเลยคือนั่งรอหิวแล้วก็คือนั่งอัดก้อนนี่นะคะวิธีเด็ดๆเราก็คือต้องรีวิวก่อนนี้นะคะเราก็จะมีไข่กันตอกไข่เปิดค่ะตอกไข่ค่ะซูมนิดนึงไหมคะตอกไข่ค่ะซูมนิดนึงค่ะตอกไข่ไข่นะคะแล้ว
ซูมที่ตอกไข่
นี้นะคะน้ำไข่ไหลแล้วค่ะอุ้ยลงพวกเลยค่ะ กระเด็นแล้วหนึ่งกระเด็นแล้วหนึ่งค่ะทุกคน นี่ค่ะประชากรของเราคือตอนนี้เราก็กินกันอยู่แบบหน้าร้านคุณแม่เพราะว่าเรา
ใช่ค่ะคุณแม่เจมมี
เจมี่
่
เพราะว่าเราอะคือเสียงดังกินด้านในไม่ได้เขาคือโดนด่า ไม่กินที่ห้อง งกมากนี่คุณแม่มาแล้วค่ะคุณแม่มาแล้วค่ะพระเอกค่ะแม่ว่าไปลักไข่มาบนห้องอะ คุณแม่ค่ะคุณแม่คุณแม่
คุณแม่
จำจำไข่ได้กลม
คุณแม่รู้ว่าไข่ยังมาจากบนห้องอ่ะตายแล้วอุ้ยคุณแม่โป๊แตกอ่ะแม่รู้ว่าเราเอาไข่มา มาเรามากินกันดีกว่าเราก็เริ่มแบบเริ่มหิวแล้วเริ่มสุกแล้วตอนนี้คือได้พี่พี่กระแตเนาะเป็นตากล้อง น้ำ
น้ำมันแบบ
น้ำไหลน้ำกระจุดแล้ววะ
ทุกคนคะคือแบบพี่ซีไม่ได้เตรียมตะเกียบนะคะ วันนี้ในการกินของเราก็คือ
ในการกินของเรา ใช้ช้อนส้อม
ซอมค่ะตอนซ่อมไว้ก่อนนะคะ
เนาะ คลุกคลิกคลุกคลิกเนาะแล้วเราก็ต้องต้องรีบกินแล้วมีเวลาน้อยเพราะว่าข้างในคือรออยู่นะ เออตากล้องตากล้องเข้ามาซูมใกล้ๆได้นะคะตอนแบบตอนปิ้งหมูนะคะแบบใกล้ๆได้นะคะอุ้ยนี่ค่ะนี่เป็นพี่กระแตของเรานะคะเอาพี่กระแตว่า
อืม
เออพี่แตงกวา
แก แตงกวา
ใช่ สวยๆอุ้ยตายแล้วไส้กรอกเบทาโกนะคะนี่เอ่อผู้สนับสนุนของเราเป็นคุณพี่ฮานอยนะคะ ให้มานะคะ พี่ฮานอยคือจัดแบบว่าไส้กรอกเบทาโกชั้นดีมาให้เราเลยนะคะนี่ค่ะไส้กรอกหักและหักเลยหนึ่ง ป๊อกค่ะของดีนะคะเบทาโกสี่ชิ้นสี่สิบห้าบาทอุ้ยเป็นสูตรฉันมากเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ ใส่เลยค่ะแล้วก็คือต้มเผื่อเพื่อนๆเราจะแบบว่ามาแบบเหมือนพูดคุยเม้าท์มอยกันก่อนเนาะแบบว่าชีวิตเป็นอย่างไรบ้างทำอะไรกันมา คุณก้อยการทำงานแบบนี้เป็นไงบ้างคะเหงาไหม
เหงามาก Secret
เหงาเนาะ เหงากีแหละดูออก
เงียบเงียบฉันไปอยู่ในป่าในดงในไร่อ่ะเธอ
ก็คือสวยอีกนิดเดียวก็คือถึงไง ฉะเชิงเทรา
ใช
กลับรถไปทำงานคือกาดเชิงเทราแหละดูออกเนาะ
่ อยู่ในทุ่งนาเพื่อน
กูงงเลยถึงเพื่อนซีเพื่อนเคมี่เลยอ่ะ
ๆอ่า
เชื่อถือได้ไหมเนี่ย
เชื่อถือได้ไหมคะทุกคน
คือคือตอนนี้
ก็รู้ทั้งรู้แหละว่าเพื่อนซี
คือตอนนี้คือ
รักและเป็นห่วงอยากให้อยู่นานๆเหมือนเดือนเหมือนก่อนที่จะไป
รักเพื่อนกอง นาน คิดค่าปรับกันตอนนี้คือหน้าที่ฉันคือมันหมดแล้วค่ะทุกคนน่าจะอาบน้ำได้อีกสักรอบหนึ่ง มากับพี่ซีจะกินแล้วค่ะทุกคน
ร้อนมากค่ะทุกคน
นี่ค่ะพี่จะกินอ่ะ อืมอร่อยเหมือนอืม อืม
มองหน่อย
น้ำไม่เคยดอกล้นเลย งำเยอะ
ตักผักมั่งแบบมึงตักผักก่อน
อืม ปิดแล้วนะ ปิดแล้วอ่ะแล้วก็กิน เป็นไงครับเพื่อนก้อยโอเคไหมคะกับ อี พี หมูกระทะต้อนรับเพื่อนก้อยกลับมารอบนี้ฟันคือคุกครุ่นมาก
Okay.
พูดได้นะคะคุณก้อยนี่คือถามค่ะไม่ใช่ว่าหิวแล้วค่ะตอนนี้กติกาใจคือไม่อยู่กับดิฉันแล้ว
เช็ดปากมั้งเถอะเพื่อนสิ
ทำไมคะ เลอะเหรอ
เหรอคือเพื่อนสีหน้าขาวเวอร์จะไม่รู้ว่าน้ำจิ้มสุกี้ติด
<laughs> บูลลี่กูก็คือมันอร่อยติดปากอะค่ะทุกคนคือมันแซ่บ ทำไงไม่ได้
กินเลยกินเลย
กินเลยกินเลยมาเร็วๆ
อ๋ออ๋อใช้หลุดน้ำคน โอเค
ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังกินกันแบบว่าอร่อยอร่อยนะทุกคน
เพื่อนเจโอเคหรือเปล่า
เป็นไงบ้างคะรู้สึกว่าเด็กไม่ค่อยไม่ค่อยพูดกับใครเลยนะคะ
อร่อยมากค่ะ
ทำงานบ้างนะคะหนูกินไข่แล้วหนึ่งนะคะกินไข่นะคะไม่มีบอกว่าเป็นไงบ้างนะคะกินกับเพื่อนไม่มีกินอย่างเดียว คืองงไม่น่าจะเชิญมานะ อี พี หน้าเนี่ย น่าจะเลิกนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ดิฉันสองคนก็คือหน้ามันมากเพราะว่านั่งอยู่หน้าเตาค่ะทุกคนมันขมักเขม้นในการกินนี่ค่ะดิฉันคือแบบไส้กรอกอีกแล้วค่ะอุ้ยตายแล้วดูค่ะฟันแบบว่า ร้อนจังเลยอีดอก อืม หล่นแล้วหนึ่งค่ะอืมอร่อยมึงนะอืมแซ่บ
มัน
อ้ายว้ายตายแล้วตายแล้วหนึ่งทุกคนคะการกินที่ลำบากมากค่ะชีวิตนี้ อืม หมูก็ยังกระดอนมากอืม อร่อยนะคะเพื่อนก้อยขาอร่อยตอนนี้ก็คือเรามีแบบคุณแม่เจมมี่มากินรวมเนาะอืม ชอบมาก
กินแบบทรมานด้วยนะ ยืน
ยืนกินเออพูดได้นะคะ แต่มากินนิดนึงคุณก้อยค่ะ
ก็เพื่อนหั่นอยู่อ่ะ
อืม
เพื่อนซีไม่ยอมซื้อตะเกียบอ่ะ
ดัดจริต อยู่บ้านใช้มืออีดอก ในเมืองใช้ตะเกียบคืองง
ก็ตะเกียบ
โอเคค่ะทุกคนอาจจะแปลกใจนะครับพี่กระแตเรามาได้ยังไงก็คือ
วาร์ปมาเลยค่ะ
วาบมาเพราะขอช่วยมาเพราะว่าพี่ก้อยก็คือตอนนี้คือเมา ล่าสุดคืออกหักผัวทิ้ง น้องก็เลยได้พี่กระแตมาช่วยปิดก็คือไม่ได้กินนะคือมาช่วยปิดหน่อยก็คือพี่ซีนั่งนั่งคือเหงาแหละ อี พี นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะพี่แต่เนาะเออ
บินด่วน
บินด่วนแหละเออก็คือ เนาะจะพูดยังไงดีก็คือดูได้แหละสาระก็เขาไม่ค่อยมีก็คือดูดูแบบว่าว่างๆว่าเออก็กินกันเป็นยังไงนะหมูกระทะก็หมูกระทะแล้วมูอยู่บ้านนะไงถ้าใครก็เคยกินได้แหละนี่พูดยังไงเหมือนกันก็คือมงให้พี่เตพูดแล้วกัน
ก็คือแบบว่ากินแบบง่ายๆอยู่บ้าน
ง่ายๆอยู่บ้านกับ แก๊งเพื่อนแหละเนาะแบบว่าเออปิกนิกมอยๆคุยกันแต่ว่านี่คือแบบถ่ายยากหน่อยพวกพี่ก็คือแบบว่ากินกันหลายคนแล้วก็แบบพื้นที่ด้วยแคบแหละ ก็เลยแบบถ่ายค่อนข้างจะยากพี่แบงกับพี่แบงก็คือมากันแบบว่า ดึกแล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอำนวยก็คือของค่อนข้างจะหมดอะไรอย่างนี้เนาะ อี พี นี้ก็อาจจะแบบไม่ได้ยาวไม่ได้อะไรมากเนาะพี่แต่เนาะ
ใช่ค่ะดึกๆแล้วก็
ก็คือ เอาไว้ดูดูดูคั่นเวลาได้แหละเอององๆก็ดูสักหน่อยดีกว่า
ไปส่องผู้ชายข้างบ้านผัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ดูคลิป
พี่แล้วกันแกล้งเหงา อะไรสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะแต่พี่ฝากแล้วกันเนาะกับ อี พี นี้เออพี่แต่ก็มางงๆไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันไปไปจริงๆแล้วโอเคไปฮะ งั้นเราไปนะคะทุกคนวาร์ปค่ะป๊อปปี้ด้วยก็คือแบบได้พูดถึงพี่ก้อยวันนี้คือพี่ก้อยของเราคือ มาแล้วค่ะนี่ค่ะคุณก้อย
สวัสดีค่ะ
มาแล้วส่วนพี่เจมี่คืออยู่ด้านในค่ะดูพี่เจมี่หน่อยนะคะดูพี่เจมี่หน่อยค่ะเร็วๆก็ได้ค่ะคือพี่เจมี่
เอาก็ไปแล้วนั่น
มันจะบอกว่านี่นะคะพี่เจมี่นะคะเธอเข้าปุ๊บปุ๊บเข้าปุ๊บซูมนี่มานี่อ่าโอเคแล้วก็กราบอะไรประมาณนี้นิดๆหน่อยๆ
โอเค โอเค โอเค